คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
แหลกแหลก พี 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 อีแหลก แหลกแหลก พี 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 อีแหลก แหลกแหลก พี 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 อีแหลก พี อีแหลก แหลกแหลก พี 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 อีแหลกสวัสดีครับผม Peach Eat Laek ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน nineteen twenty Burger นะครับ ผมไม่มาคนเดียววันนี้ผมมากับน้องสาวสุดสวยของผมนะครับ น้อง
สวัสดีค่ะ
กระจังน่ารักจังเลย
พี่เล็กบอกว่าอยากให้พี่พีทพาคนน่ารักน่ารัก
อ่า
มากินกับเราด้วย
นั่นคนในคอมเมนต์เขาก็ชอบบอกแบบคนน่ารักน่ารักมาบ้าง
น่า น่ารักพอหรือยังกระจังชอบกินอาหารญี่ปุ่น
อ่า
เออวันนี้พี่เลยพามากินอาหารฝรั่ง
อู้ถุย ไม่พาไปกินอาหารญี่ปุ่นนะ
จริงๆก็ชอบกินหมดแหละ แต่แค่แบบกินอาหารญี่ปุ่นบ่อยอ่า
คือที่จริงกระจังจะบอกว่ากระจังอะตะกะแหละ
ถ้ากระจังตะกาแล้วมึงอ่ะ
เออ
โอ้ยกูมันเกินคำว่าตะกะไปแล้ว กระจังหิวยัง
หิวแล้ว
เอาให้พี่เอาเมนูมาดีกว่าขอเมนูด้วยครับอ่านี่พี่โป้เจ้าของร้าน
อ่ะ
หนึ่งเก้าสองศูนย์ เบอร์เกอร์ ผมอยากจะรู้จริงไอ้คำว่า หนึ่งเก้าสองศูนย์ เบอร์เกอร์เนี่ยเออมันมีที่มาอะไรยังไงบ้างอะผมอยากรู้จริงนะ
จริงๆ มันก็คือ สิบเก้า กับ ยี่สิบครับ nineteen twenty ก็คือวันเกิดของบาย แล้วก็ผมโป้ยี่สิบ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ครับ
น่ารักเนอะ
เออ
เออกิมมิกน่ารักทำไมถึงคิดอยากมาขายเบอร์เกอร์ครับ
เกิดจากความชอบค่ะ เดินสายอาหารมา ส่วนโปเขาเดินสายเบียร์
อ๋อ
นี่
มันก็เลยออกมาเป็น Burger and Beer
สาย เบียร์สายอาหารแล้วก็เหมาะกับสายตะกะอย่าง เหมาะมากครับ
คือเสน่ห์ของเบอร์เกอร์เราถ้ามากินที่นี่ครั้งแรกเนี่ย
อืม
จะรับรู้ได้เลยว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน อันนี้ต้องลองท้าให้ทางทั้งสองคนลองชิมแล้ว
ขนาดนั้นเลย
เออเขาเขาเขาขอท้าให้ทานเลยนะเอาแบบ
ลองพิสูจน์ดู จริงๆอยากให้คุณคุณคุณพีทลองสั่งเลยนะครับ
จากซุปอะไรอย่างงี้ไหม
สุ่มมาเลยว่าตัวไหนถ้าเราแนะนำเนี่ยอาจจะเลือกเมนูที่อร่อย
อ๋อ
ดังนั้นให้คุณพีทกับคุณจังเนี่ยเลือกมาเลยว่า
เอาเป็น texture เบาๆก่อนนะ
อืม
แล้วจังกินซุปอะไร
ซุปข้าวโพด
เอาซุปเผ็ดกับข้าวโพดมาลองก่อนแล้วกันเอาน้ำอะไรเอาก็จะกินน้ำอะไรเอา
ได้ อ่าเครื่องดื่ม
choco banana กับนมเมลอนแล้วกัน
ครับผม
นะครับผม
สมมุติว่านี่เป็นอาหารสลับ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 และซ่อนไว้ใต้จานกินปุ๊บกินอะไรเสร็จให้เปิดเปิดที่นี่นะอย่าไปเปิดที่บ้าน
อ่ะ
คนรับ
คนให้
ลูกเต๋าเนี่ย
อืม
นี่เราไม่ได้คิดเป็นหลักหน่วยนะ
เป็นเงินเหรอ
เป็นเงินหลักพันกัจจังได้คำว่าคนรับพี่ได้คำว่าคนให้
อุ้ย
อืม
กัจจังก็เป็นคนทอย
ถอยลูกเต๋า
ทอยได้เท่าไหร่เอาเงินจากพี่พีทไปเลยครับ
ฟึบอ่ะ
อ่ะทอได้หกอ่ะสมมติทอได้หก
เอ้ย
ทอยได้หก
อ่ะ
กัจจังก็จะได้เงินหกพันบาทพี่ไปเลยใช
อ๋อเป็นคนรับ
อ
ผมเป็นค่นให้
ใชื่
คนให้คือต้องให้
ม
น้องมาแล้ว
ตังค์ แล้วมึงปรึกษาใคร
ปรึกษากับเมียพี่
อันนี้ยังไม่พอ
เขาไปทำอะไรกันคะ
ยังไม่พอ
อะไรอะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าพี่จะเสียเปรียบอย่างเดียว
หรอ อ่ะ อืม
สมมุติว่าพี่ได้เป็นเนี่ยพี่ก็จะได้เป็นคนทอย
อ่
และได้เงินจากกัจจัง
โดนมาเอาเปรียบชัด
อ่า
าอย่างนี้คือมันมีลุ้น
อ่ามันยังมีลุ้น
อ๋อ
อยู่ที่ดวงอยู่ที่ดวง
บอกสักคำแล้วสมมติตังค์ไม่ได้เตรียมมาทำไงอ่ะ
ๆโอนได้ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลขที่บัญชีให้
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวมากเลยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยมาแล้วมาพูดถึงก็มาเลยของกระจังอะไร
น้ำมาแล้ว นมเมลอน อืมหอมเมลอนมากจริงๆหอมแบบมากๆเลยอะใช่
หอมเลยใช่ไหมแล้วความหวานเป็นไง
ไม่หวานไปนะกำลังดี
กินกำลังดีใช่ไหม
ใช่
ถ้ากัจจังกินไอ้เนี่ยก่อนอ่ะพี่ว่ามันจะหอมเมลอนมาก
แต่ของ ของหนูอร่อยกว่า <laughs>
ใช่ไงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นช็อกโกแลตแล้วมันมีกลิ่นแบบหอมกล้วย
ขออนุญาตเสิร์ฟซุปนะครับ
เฮ้ยไม่มาเร็วจัง
อันนี้เป็นซุปเผ็ดนะครับ
อร่อยดีนะพี่ว่า
อืม
มันแบบเค็มๆมันมัน
อร่อยอ่ะ มันเออมันแต่มันเค็มๆนิดนึงนะ
เค็มเออมันเค็มๆนิดนึงแต่ว่าอันนี้จะจืดกว่าแต่มันจะหอมมันหอมข้าวโพด
อืมนิดนึง ใช่ใช่ หวานหวานไงมันจะหวานข้าวโพดหน่อยหน่อย
อืม
มาทั้งทีสั่งไปเลย
แบ็ค บอกคุณโป้ครับเอาสลัดซีซ่ากับขมอบชีสครับอันนี้เอามาลองก่อน
มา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 ถึงเวลาแจกเงินแล้วจ้า
การเลือกซุปข้าวโพดพี่เลือกซุปเห็ด
ครับ
เนี่ยกินซุปไม่หมดอะอยู่ใต้ใต้ซุป
โอ้ ทำทำ
ลุ้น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 
อะไรวะมันเหนื่อยจังวะ กินแล้วต้องมานั่นด้วย โอ้ยไม่ต้องเปิดแล้ว
คนละเย้
นี่คนรับเอาเลยนะ
หนึ่ง สองสาม เอ้ยอะไรวะ
หนึ่งพันไงครับ
โอ้โหหนึ่งพันใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกูโอนให้ยืมยืมพันหนึ่ง
สีแดงสี อะไร ไปเอาที่หัวเตียงนู่นหัวเตียงเมียพี่ผมซ่อนมาเยอะแยะ
ก็
เล่นไปเล่นมาพี่อาจจะได้จากน้องก็ได้
เออ
อ่ะเอาของกินเล่นมาก่อนไหม
เออ
เออของกินเล่น
นี่ไง
ปอเปี๊ยะผักขมอบชีสแล้วชีสบอลคาโบนาร่าและผัดพริกกระเทียม
ว้า
เฮ้ย
วน่ากินมาก
ทำไมจานมันช่างต่างกัน
เออ
สุดยอดมากลองชิมอันนี้คืออะไรวะ
ผักโขมอบชีส
อ่าใช่ครับ
อันนี้ซีซ่าสลัด
อืม โอ้ดูดิ
โอ้ยแม่งยืดยืดยืดโอ้โห
ยืด อืม
ถ้ามือสูงอีกนิดเดียวนี่ถึงเพดานแล้ว
อุ้ย ร้อนโอ้โหสูงไป
กินให้โดดตรงน้ำด้วยดิไม่อร่อยดี
อืม โดนอร่อยอร่อย
ของเราเป็น triple cheese ครับ
เป็นที่เป็นชีส
เป็นชีส
ก็จะมีมอสซาเรลล่าเชดดาร์แล้วก็พาเมซาน
ความเป็นสาม
เชดดา
เชดดาร์
สามสามชีสในนี้เขาบอกจะมีอยู่สามชีส เอาเอาอันไหนให้เลือกก่อน
เอาอันนี้แหละข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ไม่เปลี่ยนใจเหรอ
ไม่เปลี่ยน
แน่ใจ
อืม
หนึ่งสองสาม นี่อะไรนะ
กับหัว
เฮ้ย
What the เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเลย
ตะกี้แป๊กสั่งมาให้ยัง
สั่งมาแล้วครับผม
อันนี้เป็นชีสบอลแล้วก็ปอเปี๊ยะผักโขมครับช้านิดนึงเพิ่งพันเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับผม
ครับเออขออนุญาตเก็บตังค์ก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นเสียไปสองพันแล้ว
เดี๋ยวไม่มีใจ
ชาลิ้นจี่เหรอ
ชาลิ้นจี
ชาลิ้นจี่ให้กัจจังของพี่เอาเสาวรสโซดา
่ เอาสองเลยเอานิ้ว <laughs> จิ้มไม่ได้เหมือนกัน
ผมเป่า
กรอบมาก
ผมเป่าให้พิษ
ใช่อย่างนั้นแหละที่กระเป๋า
เอาเปล่าเปล่า ลองดูครับ โอ้โหนี่ตอนนี้นี่เหม็นมากเลย โอ้
น่ากินจังเลย
อร่อย
ชีสใช่ไหมคะ
จ้ะ
ไม่เล่นต่อเลยนะ
เล่นเองละ
โอ้ยเออ
เขาทำกรอบมากเลยนะเนี่ยอืม
กรอบกรอบ
นี่ค่ะ
ทานลิ้นจี่แล้วนู้นครับผม
แป้งปอเปี๊ยะมันไม่หนาไปอะค่ะ
อืม
อืมควัน
อืม
ไส้เยอะมากเลย
ควัน
อืม
อืม ดูดิ โอ้โห
อืม
รู้สึกถึงแบบถึงไส้มันเต็มๆเลยอะไส้เยอะมาก
เหนียวถึงแล้ว
ได้เวลาเรียกจานครับผม
งั้นเอาอันนี้ เปลี่ยนบ้าง
แล้วจะเอาอันนี้นะอ่ะพี่เอาอันนี้จบ
แทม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 
เอายัง อืมเอา เริ่ม
ปั๊บปั๊บ
ไล่กันมาทีละ step
คือเอาตรงๆป่ะ
เออ
คือกระจังแม่งไม่หนึ่งก็สองไม่หนึ่งก็สองแต่สี่พันแล้วนะ
สี่พันแล้วนะ
กูกูใกล้แล้วนะใกล้หมดความอดทนแล้ว
ทำไมถึงมาทำรายการ
อ่า
ก่อนๆนะเคยเล่นแอปที่ชื่อ Social Cam อ่า
สวัสดีโซเชียลแคม
<laughs> ก็คือเป็นคนชอบเที่ยวอะไรเงี้ยชอบกินชอบเที่ยวแล้วก็
อ่า
ชอบตัดต่ออะไรเงี้ยก็เลยอัดไลฟ์สไตล์ตัวเองเนี่ยแหละลงใน Social Cam
ตัดเองด้วยเหรอ
ใช่แต่แต่ตอนนั้นใช้มือถือตัด
เออนี่ตัดเอง
follower ของเรามันเป็นอันดับหนึ่งไงของประเทศ มีคนติดตามเยอะ แล้วก็คนก็ยัง request มาว่าแบบอยากดู แล้วคือแอปมันปิดไปแล้วไงตอนเนี้ยอยากลงความทรงจำไว้ก็เลยมาทำ YouTube
ครับ
พอทำไปทำมาก็มันชอบด้วยอะค่ะ แล้วก็มีคนมาติดตามเนี่ยก็สนุกดี
ใช่ มันก็สนุกดีนะ
อันนี้เป็นคาโบนาร่ากับสปาเกตตี้ผัดพริกกระเทียมนะครับ
ลองครับมาแล้วสปาเกตตี้คาโบนาร่าอันนี้เป็นผัดพริกกระเทียม
ครับผม อือฮึ
อืม คุณโป้บอกเอากลับบ้านสามสิบที่
เอาจ่ายเงินก่อนนะครับ
พี่เขายังกังวลเรื่องนั้นอยู่ ไม่เลี่ยนอะแล้วก็ไอ้เบคอนกรอบมากเลยค่ะ
ไม่แต่ แต่อันนี้มันมีความเป็นไทยนะมันมีความเผ็ดความเค็มความมันเออมันอร่อยนะ
ฟิวชั่นเบาๆอย่างเงี้ยเหรอ
อืมแต่มันอร่อยจริงอ่ะ
มันมันเค็มๆเผ็ด
ลองสปาเกตตี้คาโบนาร่าบ้าง
ๆ ว้าว
อืม
ร้อนจริง
มันหอมซอสคาโบนาร่าแต่ไม่ได้เค็มโดดนะ
ๆ อืม
มันจะหนักไปทางมันมากกว่าแต่อร่อยดี
อืม หนูเอาอันนี้
สองสาม
<laughs>
โอ้ยไม่เล่นแล้วอ่ะ อ่ะยังยังไม่เอามีหลอกกูด้วย แปดพันหรอ
แปดพันแล้ว
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูกลับบ้านแป๊บนึง อืม
อ่า chicken ไก่ซีซ่านะครับแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นออมเล็ตชีสแล้วก็เบคอนนะครับ
โอ้
นี้เป็นออมเล็ตนี่ไข่ออมเล็ตเว้ยกัจจัง
ย ดึงดึงอ่ะดูดิเออ
อยากให้ดูครับนี่ครับ
ไข่ไหลออกมาเลย
ไข่ออมเล็ตไข่ไหลครับผมเป็นอะไรนะแฮมเบอร์เกอร์ charcoal
เป็นไก่ค่ะนี่ไงเขามีโลโก้ไก่เบอร์เกอร์แบบ charcoal
อ่า charcoal อ่ะลองอะไรเดี๋ยว
โอ้
อ๋อ อืม
แล้วไข่กรอบกัดดังกรุบกรุบเลยอะแล้วเนื้ออย่างนุ่มอะข้างในอะไม่แห้งเลยอะ
อืม ใช่นุ่มแล้วข้างนอกกรอบเฮ้ยมันอร่อยถ้ามาเนี่ยจริงๆสั่งชุดนี้ก็อร่อยแหละ
อืม วันนี้ก็ต้องแบบเป็นเมนูสำหรับคนชอบกินไข่เลย
อืม
แต่ว่าชอบไก่มากเลยอะ
ผมอยากให้ดูหน้าแป๊กมากพี่เล็กพี่เล็กจับหน้าแป๊กหน่อยดิ
อร่อย
คือมันเคิร์ฟขนาดนี้เลย อันนี้กัจจังเลือกอะไร
เลือกอันนี้
เลือกอันนี้ใช่ไหม
อ่ะ
ใช่เพราะว่าหนูชอบกินอันนี้
มาให้กัจจังเลือก กัจจังคือหนึ่งสองสาม
<laughs> เห็นไหม
ทอยได้หนึ่งคืออะไรไม่เคยต่ำต่ำสี่
อืม
ขอเป็นผู้ได้รับอีกทีเดียวทอยหกขึ้นนำเลยนะมาเรียบร้อยสีชมพูสดใสน่ารักมากข้างล่าง
ใช่น่ารักมาก
ได้ยินบอกว่าเป็นเห็ดฉับหยอก
ใช่ครับ เป็นเกรวี่เห็ดแชมปิญองครับ บาร์บีคิวกับ honey mustard
อ๋อเป็นมัสตาร์ดด้วยแล้วบาร์บีคิว ทั้งคำ
อืม
เอาดิ
โอ้โอ้
มันแดกได้
ได้แต่ขนมปังอะ ปวดกรามอะ
อร่อยอ่ะ
อืม
หอมมัสตาร์ด
โอ้ขนมปังกรอบมาก
หอมมัสตาร์ดมาก
ขนมปังมันแบบ
เราจังหันให้พี่หน่อยดิ
กรอบกรอบ
มือพี่เลยอ่ะ
น้ำซอสออกเค็มๆหอมเห็ดด้วย ขนมปังเขากรอบดีจังเนาะไอ้เบอร์เกอร์อะ
อืม อืมไม่แข็งจนเกินไปตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ
สี่พัน
กาจังสี่พันใช่ไหมอ่ะเลือก
อันนี้ วู้ฮู้
พอดีใจดำไปแล้ว
คือกูยังแกะไม่เสร็จอ่ะแต่ว่าฮู้ฮู้กูไม่อยากแกะแล้วอ่ะ ยี่แม่งตะกี้
ได้กลับคืนมา
ตะกี้กูเล่นทำไมวะ
แปดพันค่ะ
แปดพัน้
เย อ่ะเมนูใหม่มาแล้วครับ
น่ากินมากเลยมากระจัง
อันนี้เป็นเนื้อวัว
อ่าเนื้อวัวเนื้อวัว
ดูจากรูปนะคะ
ผมไม่กล้าดึงออกเลยอ่ะ
จะเป็นซอส signature ของเรา
อ๋อสีชมพูนี่เป็นซอส signature ของเขา
จะเป็น feel แบบผู้หญิงชอบทานก็คือจะเป็นเหมือน Hawaiian
ลองชิมก่อนอันนี้อยากกินซอส signature ของทางร้าน อืม
คือหลายรสชาติมากไม่รู้จะพูดยังไง
เปรี้ยว
ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานมัน
เค็มหวาน มันอืมคือมันก็กลมกล่อมไปแหละอืมหอมตอนแรกผมก็ยังคิดอยู่ว่าจะแนะนำคนดูยังไงดีว่าสมมุติมาที่ร้าน
หอมอ่ะเออ
nineteen twenty Burger เนี่ยว่าให้มากินเมนูอะไร
อ่า
อืม
อันนี้กูไม่ต้องพูดละ
อ่า
อันนี้เลย
อันนี้อร่อย
โดนอ่ะชอบอ่ะพี่เจ๋งนะ ผมชอบอันเนี้ย
แต่ร้านเขาไม่ราคาไม่ได้สูงอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก
อร่อยเนาะ
ตัวนี้เป็นซุปเปอร์เบอร์เกอร์ครับ ก็คือเป็นเบอร์เกอร์ที่เราทำให้ชิ้นใหญ่ที่สุด จะมีเนื้อ สอง ชั้น จะมีออมเล็ตชีสเบคอนอยู่ในนั้น
ความมันของออมเล็ตอ่ะมันเข้ากับชีสอยู่แล้วเว้ยครับจังมันยิ่งชูแล้วพอกินพร้อมกับเนื้อปุ๊บแบบมันมีความหอมความเค็มความมันพอดีเด๊ะ
อ่าฮะ
กินมากี่เมนูก็อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อย กัจจังเอาไหน
เอาอันนี้
ตังว่างแล้ว เหลือเท่าไหร่วะ
หกพัน
เหลือหกพันเอาวะ
เรียกน้ำย่อยสุดท้าย
นี่เรียกน้ำย่อยเหรอคะ
โอ
นี่เขาเรียกว่าเมนูฆ่ากันครับผม
้
กลิ่นหอมมาก
ด้านนี้ครับเป็นมักกะโรนีอบชีสนะครับ แต่ว่าตัวของเราจะแตกต่างจากคนอื่นเขาคือตัวซอสเราจะเป็น spicy ก็คือจะมีรสเผ็ดนิดหน่อยเพื่อดับเลี่ยน
มักกะโรนีอร่อยนะคะเนี่ย
มีความเปรี้ยวเผ็ดและความเผ็ดเนี่ยคงเป็นเป็นซอส spicy ของเขา
ใช่ เออเปรี้ยวเผ็ด ว่าชีสมันแบบเหมือนเขาอบมาข้างบนมันกรอบๆนิดนึงด้วยไง
มีความกรอบ
แล้วก็หนึบๆนะ
หนึบความเผ็ดของซอสเขาอะกับตัวมักกะโรนีมันเข้ากันมันเลยทำให้จานนี้กลมกล่อม
ใช้มีดเซียนมาก
อืมนุ่มมาก พี่ยังไม่อิ่มแต่พี่รู้ว่าที่กัสจังยืนนั่งรออยู่อะคืออยากลุ้นไงว่ากูจะได้เท่าไหร่อ่ะกัสจังเลือกหกพันแล้ว
อันนี้
คือประมาณว่าจะมากินแล้วจะเอาตังค์กลับบ้านไปด้วยอ่ะ
หมื่นหนึ่งอะวันเนี้ย เนาะเนาะที่หมื่นหนึ่งอะ เอาเลขที่บัญชีเลยไหมหรือว่าไง
ก็มื้อนี้นะครับเห็นคุณพีทโดนมาเยอะแล้วหมื่นหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะก็งี้เดี๋ยวทางร้านจะเลี้ยงคุณพีทเองฮะแต่ขอลูกเต๋าอีกด้วยได้ไหมฮะจะขอ challenge กับคุณพีทนิดนึง
โอ้ย
ก็เป็นเนื้อ สิบสอง ชิ้นภายใน สิบ นาทีฮะ
ไม่รู้ตอนนี้สั่งไม่สั่งมาเรากูกำลังงงกับเงินหมื่นหนึ่งอยู่ตอนนี้เดี๋ยวส่งน้องกระจังก่อนกระจังต้องทำธุระต่ออ่ะกระจังฝากช่องหน่อยผลงาน
ผลงาน
ผลงาน
อ่าใช่
ฝากช่องละกันค่ะก็ฝากติดตามช่องกัจจังจีล่าด้วยนะคะเข้ามาดูมากด
อ่าฝากช่อง
subscribe กันด้วยนะคะ
ใช่
กัจจังก็ส่วนมากจะเป็นกินกับเที่ยวทำ activity แปลกๆในแต่ละประเทศนั้นอะไรเงี้ย
เช่นแบบเออแต่ไลน์มาบอกด้วยนะเลขบัญชีอะไร
สิ่งที่เขาต้อง challenge กับร้าน nineteen twenty Burger and Beer ในวันนี้ นั่นก็คือ
โอ้ย เหนื่อยไหมเนี่ย จะมี challenge ใช่ไหม ให้เวลากี่วันนะ
อืม สิบนาที
สิบนาที
สามสองไป
ตอนนี้ฮะเรากำลังดูความสุขของคุณพีทนะฮะ
แล้วร้านอะไรอย่างเงี้ยเปิดมานานหรือยังครับ
ตอนนี้ก็สองปีครึ่งกว่าๆละ
แล้วพี่เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มวันธรรมดาฮะส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราปิดห้าทุ่ม
ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วสามนาทีฮะ ตอนนี้เวลาผ่านไปห้านาที เอ้ย ให้เขาเหรอ หนึ่งนาทีสบายสบาย หมดแล้วค่ะ
กูรอดตัวใช่ไหม
รอดแล้วมือนี้ไม่ต้องจ่ายแล้วเก้านาทีกับอีกเจ็ดวิครับกินเสร็จแล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย คือมันอร่อย มันกลมกล่อม มันมีความเผ็ดในตัว ความเค็ม ความเปรี้ยวอยู่ในตัวอยู่แล้ว คือจะบอกว่า จะบอกว่ามันกินง่ายเลยดีกว่าแล้วตัวเนื้อเนี่ย
อืม
มันนุ่มด้วย อยากให้ลองมากินดูที่ nineteen twenty Burger ให้พี่ก็ฝากร้านดีกว่า
ใช่ครับ
ครับก็ฝากร้าน nineteen twenty Burger and Beer ด้วยครับ หรือว่า หนึ่งเก้าสองศูนย์ Burger นะครับ ก็อยู่ย่านบางบัวทองนะครับแถวๆเซ็นทรัลเวสเกตนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ามาทานหรืออะไรติดตามทาง Facebook เข้าไปดูรูปดูโปรโมชั่นต่างๆภายในร้านได้นะครับ
เทปนี้คนดูได้ดูคุ้มมากเลยนะ
ดูอะไรมั่ง
ได้ดูทั้งคนสวยใช่ไหมอาหารก็น่ากิน
อ่า ใช่ เจ้าของร้านน่ารักด้วย
ใช่
นะครับ อืม แล้วก็
อันนี้ไม่เถียงไม่ได้นะ
<laughs>
อันนี้ผมชอบครับ วันนี้เพราะฉะนั้นเราลาไปก่อน
เออ
เราจะลากันไปเย็ดกัน เอาใหม่ครับผม วันนี้เราจะลากันไปเย็ดครับผมพอแล้วครับผมจะไปเย็ดกันมาบ่อยๆลาไปแล้วสวัสดีครับผมบายฝากด้วยหนึ่งเก้าสองศูนย์เบอร์เกอร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหลกแหลก พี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 แหลก แหลกแหลก